สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้าเนาะหลังจากไลฟ์สดในแฟนเพจวันวันเสาร์เนาะวันนี้ไซก็จะมาทำอาหารนึกขึ้นได้ว่าอุ๊ยฉันไม่มีวิดีโอนี่หว่าเนาะฉันไม่ค่อยมีวิดีโอฉันต้องถ่ายวิดีโอแล้ว <laughs> ก็เลยถ่ายวิดีโอดีกว่าเนาะเป็นอาหารง่ายๆสบายๆสำหรับครอบครัวเราเนาะเป็นสไตล์อังกฤษเนาะคนโบราณจะชอบมากๆก็คือพายพี่น้อง อันนี้จะเป็น cottage pie cottage pie ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายวิดีโอหรอกแต่ว่าอุ๊นึกขึ้นได้ว่าฉันไม่ค่อยมีวิดีโอเนาะก็เลยถ่ายให้ดูว่าอาหารชื่นชอบของคุณย่าอีกหนึ่งจานโปรดแต่ก็ทำไว้ให้ทุกคนดูก็คือตัวนี้คือ cottage pie cottage pie ก็คือพายที่ทำจากเนื้อวัวเนาะถ้าเป็น shepherd shepherd pie ก็ทำจากเนื้อแกะที่ shepherd ที่แปลว่าคนเลี้ยงแกะนะนะ shepherd shepherd นั่นแหละออกเสียงไม่ถูกเดี๋ยวเขียนให้ดู แปลว่าพายจากแกะ จากเนื้อแกะ อันนี้ cottage pie นี้จะพายจากเนื้อวัวนะพี่น้องคะซึ่งแม่บ้านยุคใหม่แบบอีฉันเนาะ <laughs> จะไม่ได้ทำสไตล์ก่อนก็คือตัวนี้แหละสำเร็จเลยพี่น้อง แต่ว่าสมัยก่อนคุณย่าเขาก็จะผัดเนื้อกับอันนั้น กับเกลือ แล้วก็ใส่เกรวี่เข้าไปนั่นแหละจะต้องมีมันฝรั่งบดเนาะอันนี้ทรายกำลังต้มอยู่เดี๋ยวจะบดมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งบดก็คือต้มมันฝรั่งกับน้ำธรรมดาเนาะค่ะให้มันสุกเดี๋ยวเอามาบดจ้ะทรายก็จะพาทุกคนทำจ้ะทำตามที่เขาเขียนมาในซองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าบ้านทรายก็จะทำเยอะกว่าขนาดที่เขาเขียนมาตามเครื่องปรุงอย่างเนื้อก็จะเยอะกว่าที่เขาเขียนมาเนาะแล้วก็ผักเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องเพิ่มเครื่องปรุงเข้าไปนิดหน่อยเนาะจ้ะทรายก็จะเพิ่มเป็นเกรวี่เข้าไป ถ้าใครทำตามสูตรที่เขาเขียนมาเป๊ะๆว่าใช้เนื้อกี่กรัม ใช้ผักกี่กี่กรัม แล้วก็ใช้มันบดกี่กรัม ก็คือไม่ต้องเติมอะไรเลยอร่อยเนาะพี่น้องแต่ทรายจะต้องเติมเกรวี่เข้าไปหน่อยเพราะว่าทรายทำเยอะกว่าปกตินะนะคะ ตามที่เห็นผักเขาจะนิยมใส่ก็จะมีผักอะไรนะพี่น้องแครอทแล้วก็ถั่วลันเตาที่เขานิยมใส่นะคะ แล้วก็จะเป็นที่ทรายซอยอยู่นั้นก็คือหอมหัวใหญ่ แล้วเนี่ยทรายก็จะเตรียมเกรวี่ไว้ใส่เวลาผัดเนาะพี่น้องจ๋าถ้าเป็นคุณย่าก็จะใส่เฉพาะเกรวี่แล้วก็เกลือค่ะ ที่ผัดแล้วก็พริกไทยดำผัดเข้าไป อันนี้ก็จะทำมันบดไว้เลย ก็จะใส่เป็นเนยค่ะ ใครชอบแบบเข้มข้นก็ใส่เยอะๆค่ะ มีเนยกับเกลือแล้วก็นมสดแค่นั้นนะคะ นี่คือสูตรที่บ้านทรายกิน การทำอาหารอาจจะไม่เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ว่าก็คือแล้วแต่บ้านใครชอบกินแบบไหนก็ทำแบบนั้นพี่น้องค่ะ อันนี้คือทรายไม่เคยทำอาหารฝรั่งหรอกทรายก็ทำตามที่คุณย่าเพิ่นทำมาละค่ะ หมายถึงว่าคุณย่าทำแบบไหนทรายก็จะเลียนแบบที่เพิ่นทำนะพี่น้อง นี่ก็จะผัดจ้าบ้านเราถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็จะนิยมผัดใส่กับกระเทียมใช่ไหมพี่น้อง แต่ว่าอาหารฝรั่งส่วนใหญ่เลยจะเป็น หอมหัวใหญ่ค่ะหอมหัวใหญ่เป็นส่วนประกอบหลักผัดเข้าไปกับเนื้อวัวบดนะคะพี่น้องคะ ให้เปลี่ยนสีสักหน่อย แล้วเราก็ใส่ผักลงไปจ้ะ ใส่ผักลงไปผัดให้แบบไม่ต้องสุกก็ได้ค่ะพอให้มันนิ่มๆหน่อยเนาะเพราะว่าเวลาเราเอาไปอบมันก็จะสุกอยู่แล้วจ้ะผัดพอนิ่มๆอันนี้เขาก็จะใส่เป็นซอสมะเขือเทศหรือก็เป็นมะเขือเทศแบบนี้เพียวมะเขือเทศน่ะนะคะพี่น้องคะ ใส่ลงไปในตอนนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องปรุงที่เราซื้อน่ะจ้ะสำเร็จเขาจะมีบอกว่าใส่น้ำเท่าไหร่แล้วก็ใส่แล้วก็คนให้มันละลายแล้วก็ใส่เข้าไปเลยในตอนนี้ยังเปิดไฟอยู่นะคะผัด แต่ว่าเป็นไฟกลางๆค่ะ แล้วก็ผัดเข้าไป แล้วก็จะใส่อันนั้นจ้ะ พี่น้องแล้วก็จะใส่เกรวี่เข้าไปนิดหน่อยแต่วันนี้ใส่ทำเยอะไปเนาะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเกรวี่เข้าไปแล้วเราก็ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเหมือนกับอมน้ำมันนะพี่น้องอมซึมซึม น้ำซุปอะไรพวกนี้เข้าไปเนาะแต่ว่าใส่ไม่มีเวลาปล่อยก็คือ ทำแบบนี้แหละแล้วก็ทำต่อเลยนะนะพี่น้องอันนี้ก็คือผัดผัดผัดให้มันเข้ากันนิดหน่อยเสร็จแล้วแค่นี้แหละจ้ะก็จะทำต่อไปเลยทีนี้ก็มาใส่ใน ที่สามารถเข้าเตาอบได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาชนะที่สามารถเข้าเตาอบได้ ก็เอาใส่ เอาอะไรนะมันฝรั่งที่เราบดไว้ใส่ on top นะเขาเรียกว่า top พี่น้องจ๋า ใส่ข้างข้างบนก็ตักปกติเขาจะตักก้อนเล็กกว่านี้ให้มันกระจายเนาะพี่น้องก็คือทำไปเลยทรายไม่ได้สอนใครทำอาหารแต่ทรายทำให้ดูว่าบ้านเราทำยังไงกันเนาะทำยังไงกินกันน่ะนะจ้ะพี่น้องนี่ละแบบนี้ละจ้ะ ง่ายๆสบายๆจ้ะสไตล์บ้านเรา <laughs> ทีนี้เราก็มาเกลี่ยมันฝรั่งให้มันทั่วๆถ้าในละจ้ะถ้าเราตักไอ้ก้อนเล็กๆมันก็จะเกลี่ยง่ายแม่นว่าพี่น้อง ให้ทั่วแล้วเราทีนี้เราก็จะใช้อันนั้น ใช้ส้อมใช้ส้อมให้มันเคลียร์เคลียร์ให้มันเป็นแบบข้างบนเป็นลอยๆน่ะนะจ๊ะมันเวลาเอาไปอบเขาบอกบ้านนี้จะว่ามันจะได้ crispy เนาะพี่น้อง crispy ก็คือกรอบข้างบน ใส่หามุม <laughs> น้องไม่ได้ถือกล้องให้ตอนนี้เนาะก็เอาไปเอามาก็มุมเดิมนี่แหละจ้ะ <laughs> มันถึงไม่เป็นเงาก็ทำแบบนี้จ้ะเขาเรียกว่ามันจะได้ crispy พี่น้องจ้ะแล้วก็เข้าเตาอบเนาะเตาอบอยู่ที่ประมาณ ร้อยเก้าสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบมันมีอยู่ในซองอยู่พี่น้องค่ะ แล้วก็อบไปประมาณสามสิบนาทีหรือไม่ก็นานกว่านั้นแล้วแต่เราชอบว่าเอามันฝรั่งให้เป็น crispy ขนาดไหน
Oh, folks, just look at this. Oh, wow.
Cottage pie. Cottage pie, so that means it's beef mince. Yeah, doesn't it?
And another pie บอกไหมคุณ
Is shepherd's pie, which is made of lamb mince
อืม
or sheep mince.
ดูใกล้ๆพี่น้อง มันขึ้นเงาอ่ะดูสิพี่น้องขาไปก็จะตักตัดให้ไมเคิล
I'll tell Grandma to get ready.
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเห็นไหมเป็นเนื้อข้างใต้เป็นแป้งจากมันบดข้างบน crispy ข้างบนอย่างนี้ใช่ว่าคุณย่าพอแล้วคุณย่าเขากินไม่เยอะจ้ะไมเคิล tell your mom come here please.
I can't, she's in the toilet.
Oh, I think enough for her.
Yeah, that'll be enough. Yeah.
Right. แล้วก็ตักให้ไหมให้ ถามเป็นคนๆไปลูกให้กันอืม
We'll have some of this tomorrow, can't we? Do for tomorrow as well.
Yeah.
That'll do me, so a bit more.
I put too much gravy.
That's it, thank you.
นี่ของไมเคิลพี่น้อง
And eat it with a spoon, excuse me.
Yeah. You want fork or just spoon, not fork?
A spoon. It's a bit bigger than spoon. Just a little spoon. I give mum a spoon, little spoon.
Yeah, your mom, she can't without fork. นี่ละอาหารเย็นจ้ะ
Oh!
พี่น้องสองแม่ลูกดินเนอร์ด้วยกัน <laughs> ทรายกับเมลี่ไม่กิน Cottage pie homemade.
Cottage pie, yes.
Yeah. ของโปรดคุณย่าค่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวให้คุณย่าลอง ถ้าซื้อมาสำเร็จ คุณย่าเขาทานไม่
Aren't you having any?
หมด I have something else. <laughs> ใครจะกินอย่างอื่นเนาะถ้าซื้อมาแบบสำเร็จคุณย่าเขาจะทานไม่หมดมันจะกล่องใหญ่มากเนาะคุณย่าเขาก็จะ mix ใส่กันแบบนี้นะจ๊ะรวมใส่กัน
Hot.
Cool down. That looks hot.
เพื่อนก็จะ mix ใส่กันแบบนั้นจ้ะคุณย่า nice ย่าว่า แต่ว่ายังร้อนอยู่
No, it's my habit doing this.
Yeah.
Even if it's cold.
<laughs> My habit, yeah, ว่าเป่า
It is.
Yeah. Even you eat ice cream, mom.
Yeah, but ice cream, I'll go like that.
Yeah. Yeah. กินไอศครีมย่าก็เป่าย่าว่า How about taste, mom? How you think?
Hey,
How you think?
it's very nice.
Oh, thank you. Yeah, very nice. ย่าเขาชอบ
It is.
Yeah. เป็นอาหารโปรด When I very cold day, you need to eat warm ด้วยไหมคุณ
Yeah, something to fill you up.
And hot warm หรือว่า hot
Mm.
<laughs>
I once beef.
Cottage pie is beef, mom. This one beef.
Never looks no different to me.
<laughs> โอเค อร่อยเนาะไมเคิล
I like crap. Mm.
อืม
Thank you.
โอเค you welcome.